วันนี้ในอดีต เมื่อวันที่ 7 พฤศจิกายน พุทธศักราช 2553 หรือวันนี้เมื่อ 11 ปีที่แล้ว ตรงกับวันอาทิตย์ ช่วงค่ำ พลตรีจำลองศรีเมือง นำชาวพันธมิตรประชาชนเพื่อประชาธิปไตย ASTV และชาวกองทัพธรรมลงใต้ เพื่อซับขวัญชาวใต้เป็นครั้งที่สอง พ่อครูสมณะโพธิรักษ์ นำชาวกองทัพธรรมพักค้างที่วัดโคกสมานคุณ อำเภอหาดใหญ่ จังหวัดสงขลา อีกทั้งยังได้นำชาวกองทัพธรรมช่วยเก็บกวาดทำความสะอาดและขนขยะที่ถูกน้ำท่วม จนเสียหายไปทิ้งในบริเวณที่เหมาะสม เพื่อให้สภาพบ้านเรือนถนนหนทาง ได้กลับคืนสู่สภาพปกติให้มากที่สุด